สมาคมเครือข่ายธุรกิจ Biz Club Tak ร่วมกับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ บูมโคขุนพันตากสินค้าคุณภาพเกรดพรีเมียม เชื่อมโยงการค้าสู่ตลาดไทยและตลาดโลกค่ะ
นายสุรชัยวีระสมเกียรติ ประธานสมาคมการค้าเครือข่ายธุรกิจ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก Biz Club Tak พร้อมด้วยนางสาวสุวดีอำไพรองประธานร่วมกับ นายสุริยามาเกิดประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาโคเนื้อตาก ประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรจังหวัดตากพร้อมด้วย ภาคีเครือข่ายกลุ่มสมาชิกโคพันตาก สภาเกษตรกรจังหวัดตาก สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตาก เข้าร่วมประชุม มิสเตอร์เซลแมน เพื่อหาแนวทางพัฒนาการตลาดเนื้อโคคุณภาพเกรดพรีเมียม โคพันตากให้เชื่อมโยงกลุ่มผู้บริโภค ตามเศรษฐกิจและสังคม เชื่อมโยงการค้าสู่ตลาดไทยและตลาดโลกในรูปแบบ การค้าออฟไลน์ และออนไลน์ โดยสมาคมเครือข่ายธุรกิจ เขตเศรษฐกิจพิเศษตากหรือ Biz Club Tak เป็นองค์กรที่มีเครือข่ายพันธมิตรทางการค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศในการประชาสัมพันธ์สินค้าและการขายสินค้า จึงมีแนวคิดที่จะส่งเสริมพัฒนาสินค้าด้านการปศุสัตว์ และด้านการเกษตรแปรรูปนำร่องโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทย ในพื้นที่จังหวัดตากภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเน้นผลิตภัณฑ์เนื้อโคพันธุ์ตากเป็นหลัก สอดแทรกสินค้าทางการเกษตรสินค้าแปรรูปและส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อช่วยแก้ปัญหาด้านการตลาด ลดต้นทุน เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า เชื่อมโยงการขายสินค้าของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อร่วมสานพลังสู้ภัยโควิด -19 เพื่อสนับสนุนการทำงานของคณะเซลแมนจังหวัดตาก ภายใต้นโยบายของกระทรวงพาณิชย์ เมนูอาหารท้าให้ลองต้องสเต็กเนื้อโคขุนตาก กลุ่มเครือข่ายพัฒนาโคเนื้อตาก ต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวจังหวัดตากในช่วงไฮซีซั่น 2565
ชิ้นส่วนต่างๆได้ตามใจชอบ